สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาอัปเดตของ เหรียญนะครับที่ผมเพิ่งเข้าซื้อไปนะครับแต่ขอย้ำห้ามลงทุนตามนะครับขอย้ำห้ามลงทุนตามผมก็ศึกษายังไม่ได้ละเอียดถ้าเปรียบเทียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมศึกษาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆจากใจนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับลองดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบแนวนี้หรือเปล่านะครับเราดูกราฟอย่างเดียวแล้วก็ไปดูพื้นฐานนิดหน่อยเหรียญที่ผมสนใจนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ได้เข้าซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับไป ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มาดูกันว่า F E E F นะครับเพื่อนๆตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปดูกราฟด้วยกันนะครับ ตาม frame month นะครับเพื่อนๆตาม frame month ตาม frame month นะครับขอย้ำห้ามซื้อตามห้ามซื้อตามขอร้องนะครับแนวคิดนะครับผมตาม frame month นะครับราคาได้ดิ่งตัวลงมานะครับผมกี่กี่เดือนนะครับผมหนึ่งตรงนี้ครับหนึ่ง สอง หนึ่งแท่งเดือนนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปิดตัวลงมานะครับทุบลงมาตั้งแต่ราคาตัวนี้เลยนะเพื่อนๆ ศูนย์จุดสามศูนย์ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับถ้าเป็นเงินบาทไทยก็อยู่ที่จุดสามศูนย์ นะครับจุดสามศูนย์นะครับเรามาคูณกับ จุดสามศูนย์คูณกับ สามสองจุดสาม นะครับประมาณนี้นะครับ ทีว่าสิบบาทแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับตีว่าสิบบาทนะครับถ้าเกิดว่าไปถึงตรงนี้ได้ก็อนาคตก็จะไปต่อนะครับผมสิบบาทนะครับแต่ราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับผมต้นทุนผมประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กว่าๆนะครับเพื่อนๆก็ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ขอย้ำนะครับถ้าเรามีเงินสัก หนึ่งหมื่น บาทอยู่ราคาแต่ตอนนี้นะครับผม ศูนย์จุดแปดศูนย์ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะครับหารจุดแปดนี่คือสมมุตินะครับ เราจะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับสมมุติว่าเรามีเงินอยู่สัก หนึ่งหมื่น บาทหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะครับผม หารจุดแปดศูนย์ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะครับผมหารจุดแปดศูนย์นะครับเราจะเราจะได้ทั้งหมดหน่วยตัวนี้ก็คือหนึ่ง สอง ห้าร้อยแล้วเราก็ไปคูณกับสิบบาทนะครับผมโอเคครับผมเงิน หนึ่งหมื่น จะโตขึ้นเป็น หนึ่ง แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้ากรณีที่ไปไอเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไปทัวร้อยนะครับผมอ่านอ่าน อ่าน สิบนะครับผมถ้าเกิดไปตัวหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทหรือไม่ก็สามดอลนะประมาณนั้นนะครับเราไปคูณหนึ่งร้อยนะครับผม โอเคล้านกว่าบาทนะครับอาจจะไปตัว หนึ่งพัน ก็จิ้มไปไปตัวตอนนี้จิ้มไปนะครับหรือจะไปตัว ห้าพัน อ่ามันก็ใช่เหตุผลที่เราจะจินตนาการได้ครับผมจาก หนึ่งหมื่น เป็นหกสิบกว่าล้านนะครับนี่คือหลักคิดเพื่อนๆลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าเหรียญนี้มันทำอะไรนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมก็เนี่ยดูครับเดือนนะครับเพื่อนๆเรากลานต่ำเราจะไปกลัวอะไรนะครับถ้าเป็นผมนะเราลงทุนตามดีกว่าไปซื้อตอนนี้นะครับมันก็เสี่ยงลงมาแต่ถ้าซื้อตอนนี้มันติดติดพื้นติดดินแล้วนะครับไปซื้อที่ดินที่มัน แห้งแล้งหรือหนองน้ำนะครับไม่ใช่ติดภูเขาติดทะเลแต่อยู่อยู่มาวันหนึ่งนะครับอาจจะมีห้างสรรพสินค้าชื่อดังมาเปิดห้างข้างๆแต่เขาไม่มีที่จอดรถเขาอาจจะมาทักทายเราจากเราซื้อมาไร่ละหมื่นต่อไปซื้อเราไร่ละสิบล้านเพราะเขาต้องการที่จอดรถให้กับห้างของเขาหรือจอดรถหรูต่างๆของเขานะครับนี่คือหลักคิดนะครับผมโอเคนะครับนี่คือมาดูกราฟของวีคต่อไปนะครับเพื่อนกราฟหนึ่งสัปดาห์นะครับก็พยายาม sideway อยู่แบบนี้นานมากแล้วนะครับเพื่อนๆก็ก็ลุ้นกันต่อนะครับส่วนกราฟหนึ่งวันนะครับโอเคนะครับก็ดีกว่าตลาดตัวอื่นนะครับตัวอื่นจะอยู่ประมาณโซนนี้ถ้าบิตคอยก็อยู่โซนนี้นะครับเพื่อนอยู่โซนนี้แต่ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อไหร่ที่เส้นสีเหลืองตัดสีชมพูนะครับเรียงกันสามเส้นนะครับเหลือง ม่วง นะครับเหลืองชมพูม่วงถ้าเกิดตัดเรียงตัวสามเส้นก็จะขึ้นแบบนี้นะครับก็เป็นโซนนี้เหมือนกันนะครับเหลืองเหลือง ชมพู ม่วงนะครับจะขึ้นไปก็ตัดตัวเรียงขึ้นแบบนี้ชัดเจนขึ้นแสดงว่า time frame เอส สี่ ต้องเรียงตัวชัดเจนแล้วโอเคนะครับกำลังก่อตัวชัดเจนขึ้นถูกต้องไหมครับผม เหลือง ต่อไปก็ชมพูตัดตัดม่วงนะครับจะขึ้นไปแสดงว่า S จมครับจมชัดเจนขึ้นถูกต้องไหมครับโอเคนี่ครับถูกต้องแล้วครับเรียงเส้นสามสายนะครับแบบนี้อาจจะยาวขึ้นไปแสดงว่า time frame ของสิบห้านาทีนะครับผมโอเคยาวถูกต้องไหมครับจะ time frame สิบห้านาทีเข้ามาโซนนี้เลยนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับคาดการไว้จะเป็นกอขวดแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับยึกยักแล้วก็จะขึ้นไปแบบนี้อาจจะขึ้นพุ่งขึ้นไปนะครับเพื่อนๆลองติดตามดูนะครับว่าเหรียญตัวนี้ทำอะไรนะครับก็โอเคนะครับนำมาฝากเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมไม่แนะนำให้ซื้อตามนะก็มีหลากหลายเหรียญนะครับเราก็ไปดูในใน Binance นะครับ Binance Binance นะครับเราไปค้นหาเหรียญต่างๆนะครับผมที่ขึ้นมาอ่างดกำลังขึ้นมาขึ้นขึ้นลงลงนะครับเราก็ไปดูนะครับว่ามันเป็นเหรียญแบบไหนนะครับเพื่อนแล้วก็อาจจะไปเรื่องของการ stake เหรียญถ้าเราถือตัวนี้อยู่เราก็ไปออมได้นะครับสมมุติว่าเราถืออยู่ R W E F นะครับ R W E F R W E F อ่าถ้าเราถืออยู่แบบนี้อ่าเราก็ปล่อยกู้ได้เนี่ยผมปล่อยไปแล้วนะครับสมมติว่าเจ็ดวันได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดคิดคิดจากเงินที่เราลงทุนไปหรือเปล่าหรือว่าเขาคูณยังไงสมมติเราลงทุนไปแสนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะครับคูณจุด สมมติเราลงทุนไปสักหนึ่งแสนนะครับอ่าสมมติว่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะครับคูณจุดห้าเปอร์เซ็นต์โอเคเจ็ดวันห้าร้อยเจ็ดวันห้าร้อยนะครับผมเจ็ดวันห้าร้อยเพื่อนๆคิดดูนะครับเจ็ดวันห้าร้อยถ้าเกิดว่าจุดห้าคูณสี่นะครับผมจุดห้าคูณสี่นะครับเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สองเปอร์เซ็นต์ สองคูณสิบสองถ้าเกิดแบบนี้ตลอด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผมก็เอา หนึ่งแสนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนคูณยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเท่ากับ สองหมื่นสี่พัน นะครับผมทบต้นไปเรื่อยๆนะครับไม่แน่ใจว่าผมคิดถูกหรือเปล่านะครับถ้าดอกเบี้ยเขาคิดแบบนี้ผมไม่แน่ใจขอบคุณทุกคนฝากคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับว่าคิดถูกหรือเปล่าจะตีมันเป็นเหรียญหรือว่าตีเป็นเงินหรือว่าเป็นเป็นหน่วยของที่เราถืออยู่หน่วยเหรียญนั้นๆนะครับโอเคนะครับนี่คือสำหรับมุมมองนะเราก็เข้าไปดูนะครับเพื่อนเราเข้าไปดูนะครับผมตรงนี้กดเข้าไปดูอ่าเนี่ยผมมีจริง